นิยายเสียงเรื่องรักของปรายลดาตอนที่ห้าสิบเอ็ด หมดศรัทธา น้องการครับ ลงมาเปิดประตูบ้านให้พี่หน่อยครับ พี่อยู่หน้าบ้านน้องการแล้ว ประภาสทำเวลาได้เร็วมาก อาจเป็นเพราะดึกทำให้รถบนถนนโล่ง สวัสดีค่ะพี่พาสเชิญข้างในค่ะ พี่ตะวันอยู่ในห้อง การลงมาก็ไม่เห็นแล้ว พี่ตะวันโทรหาพี่พาสเหรอคะ ใช่ครับ หลังจากที่ตื่นมาอ่านแชทน้องการ ไม่ถึงสิบนาทีตะวันก็โทรหาพี่ แต่พูดไม่รู้เรื่อง จับต้นชนปลายไม่ถูกเลย พี่เห็นว่าน้องการจะกลับไร่พรุ่งนี้ พี่เป็นห่วงเลยมารับ ตะวันคงไม่มีสติขับรถหรอก อันตรายมาก ขอบคุณพี่พาดมากเลยนะคะ การจะไม่คุยกับพี่ตะวันแล้ว การคุยแล้วผิดหวัง หมดศรัทธา หน้ายังไม่อยากมองเลยค่ะ เอาหน้าน้องการ ยังไงเขาก็เป็นพี่ ตะวันเขาก็สำนึกผิดแล้ว เล่าเรื่องให้พี่ฟังโดยละเอียดหน่อยได้ไหม ว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ พี่พาดนั่งก่อนนะคะ การจะเล่าเรื่องคร่าวๆให้พี่พาดฟัง น้องการทำใจให้สบายนะครับ ประภาสจับมือการดารามากุมไว้ พี่เป็นห่วง น้องการต้องแยกแยะให้ได้ อย่าไปซ้ำเติมพี่เขาอีกเลย พี่เชื่อว่าเขาได้รับบทเรียนแล้ว ตอนนี้พี่ห่วงป้าดุจเดือนกับตะวัน คุณน้า พ่อกับแม่ของน้องปลายพี่ไม่ห่วง แรกเลยพี่ห่วงน้องปลายมาก แต่พอเห็นลงรูปในเพจวันนี้แล้ว พี่ก็หายห่วง ตอนนี้เหลือคุณป้ากับตะวัน เอาล่ะ น้องการขึ้นไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูตะวันเอง ขอบคุณมากนะคะพี่พาด การฝากด้วยนะคะ ถ้าพี่ตะวันไม่ไหว ยังไม่ต้องกลับไร่วันนี้ก็ได้นะคะ น้องการมีทิ้งแชทอะไรไว้ให้น้องปลายอ่านไหมครับ ในเพจทาง ไอ จี เฟซบุ๊ก หรือทางอื่น ที่พี่ถาม เพราะตอนนี้พี่ไม่อยากให้น้องปลายรับรู้อะไรทั้งสิ้น ปล่อยให้เขาไปให้เขาสบายใจ พี่พาดคะ มันเป็นความตั้งใจของการอยู่แล้วค่ะ การจะไม่ให้เพื่อนรับรู้อะไรอีกแล้ว แค่นี้ปลายก็ทุกข์และก็เสียใจมาก การจะไม่ยอมให้ปลายมารับฟังเรื่องไร้สาระพวกนี้อีกแล้วค่ะ พี่พาดสบายใจได้เลยนะคะ แต่การจะเข้าไปทักทายปลายในเพจ ตอนนี้ทำได้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวสายๆการจะโทรหาแม่ ไม่แน่ใจว่าแม่รู้เรื่องแล้วหรือยัง พี่ว่าน่าจะยังไม่รู้นะครับ เชื่อเถอะว่าคุณน้า พ่อและแม่ของน้องปลายจะไม่พูดอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ การก็คิดแบบนั้นค่ะ พอได้ยินพี่พาดพูดอีกทีก็ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อย การไม่อยากให้แม่เครียดเลย ช่วงนี้แม่เพิ่งมีความสุข น้องการไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูตะวันเอง พาด ผมขอบใจมากนะที่รับฟังทุกอย่าง ผมขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ผมผิดเอง ผิดคนเดียว ผมเห็นแก่ตัว ตะวันถอนหายใจหลังจากที่เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ประภาสฟังอย่างละเอียด สบายใจหรือยัง อาบน้ำและพักผ่อนซะ คุณไม่ต้องห่วงนะ ผมเข้าใจ ผมอยากจะบอกว่าเรื่องน้องปลาย ผมอยากให้ปล่อยแกไปก่อน อย่าตาม อย่าเซ้าซี้ เพราะมันจะยิ่งไปกันใหญ่ ถ้าคุณคิดว่าคุณรักน้องปลายจริงๆ ก็หยุดทุกอย่าง ส่วนเรื่องคุณน้า คุณต้องไปคุยเอง แต่ไม่ต้องหวังนะ ว่าคุณน้าทั้งสองจะเล่าเรื่องนี้ให้คุณป้าดุจเดือนฟัง ผมรู้จักนิสัยของท่านดีทั้งสองคน และผมก็รู้จักน้องสาวผมดี ว่านิสัยเขาเป็นยังไง คุณไม่มีสิทธิ์อะไรเลยตอนนี้ เวลานี้ ถ้าคุณยังรักน้องปลายอยู่ ยังอยากแต่งงานกับเขา ยังรอเขาได้ ก็มีทางเดียว คือรอ แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่สนใจแล้ว รอไม่ไหวแล้ว คุณก็ไปอยู่กับคนของคุณที่เขารักคุณ และตามใจคุณทุกอย่าง อย่ามายุ่งกับน้องผม คุณลองคิดทบทวนดูนะตะวัน อะไรกันแน่ที่คุณต้องการ หาตัวเองให้เจอ คิดทบทวนให้มากๆ ผมเป็นกำลังใจให้ ผมจะบอกว่าน้อง ผมรักคนยากมาก แต่ถ้ารักเขาก็จะรัก แต่อย่าทำให้เขาไม่พอใจ ถ้าเขาไม่พอใจ เขาก็จะไม่สนใจเลย ว่ามีคนคนนั้นอยู่ในโลกใบนี้ เอาละคุณพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่าง ผมเจอน้องการแล้ว ผมให้น้องไปนอน น่าจะเกือบไม่ได้นอนเหมือนกัน เขาห่วงเพื่อนรักของเขามาก วันนี้ยังไม่พร้อมกลับไร่ก็ยังไม่ต้องกลับ ผมจะอยู่เป็นเพื่อน ตามนี้นะ ประภาสออกไปนานแล้ว เขาก็ยังนอนไม่หลับ เขาทำอะไรลงไป เขากลัวใจปรายลดา เขาจะมีหน้าไปหาคุณน้าทั้งสองได้ยังไง เขาจะเริ่มต้นแบบไหน ไหนจะแม่เขาอีกล่ะ เขาทำให้ใครหลายคนเดือดร้อน ทำให้น้องปลายต้องเจ็บปวด เพราะเขาทำให้เธอต้องออกจากบ้าน น้องปลายอุตส่าห์ไม่ไปทำงานที่ไหน อยากอยู่บ้านเพื่อดูแลพ่อแม่ เพื่อที่จะตอบแทนบุญคุณของท่านทั้งสอง เขาเห็นแก่ตัวที่ไปเร่งเธอ เรื่องการแต่งงาน ยังไงเขาก็ผิดเต็มประตู พี่พาดคะ ทำไมมานอนตรงนี้คะ ทำไมมาเรียกการ การอยู่ในห้องก็นอนไม่หลับหรอกค่ะ น่าจะเรียกการจะได้เตรียมห้องให้พักผ่อน การดาราลงมาเจอประภาสนอนที่โซฟาตัวใหญ่ อยู่ที่ห้องรับแขก ไม่เป็นไรครับน้องการ พี่เพิ่งลงมาจากห้องตะวัน อยากให้เขาอยู่คนเดียว คิดทบทวน พี่อยากให้เขาหลับ เพราะดูเขายังไม่ได้นอนเลย แต่ก็คุยรู้เรื่องแล้วล่ะ พี่คิดว่าวันนี้เราคงยังไม่ได้กลับไร่กันหรอก น้องการก็ต้องพักผ่อน พี่ก็ยังไม่ได้นอน ไหนจะตะวันอีก คงยังไม่ได้นอนเหมือนกัน ไม่เป็นไรค่ะพี่พาด การคิดไว้แล้ว จะยังไม่กลับเร็วๆนี้ ให้พี่ตะวันตั้งสติให้ได้ก่อน สรุปว่าแม่ยังไม่รู้เรื่องนะคะ การเลยบอกว่าจะอยู่ต่ออีกหลายวัน เดี๋ยวการไปดูก่อนนะคะว่าป้านวลมีอะไรให้กินบ้างเช้านี้ พี่พาดอย่าเพิ่งนอนนะคะ กินข้าวเช้าก่อน แล้วค่อยขึ้นไปพักผ่อน พี่พาดหน้าโรยมาก เดี๋ยวการมานะคะ ได้ครับน้องการ ก็ดีเหมือนกันนะ เพื่อเริ่มหิวแล้ว เขาดีใจที่การดาราเป็นห่วง หญิงสาวไปดูอาหารเช้าในครัว ซึ่งป้านวลเตรียมไว้ให้แล้ว เธอเดินออกมาตามประภาสไปกินข้าวด้วยกันที่ห้องอาหาร พี่พาดคะ ไปกินข้าวเถอะค่ะ ป้านวลเตรียมไว้ให้แล้ว เสร็จแล้วพี่พาดจะได้ไปอาบน้ำแล้วก็นอนพัก ครับน้องการ ดีเหมือนกันนะ วันนี้พี่คงไม่ดื่มกาแฟ กินข้าวเสร็จก็จะได้ขึ้นไปพักผ่อนเลย สองหนุ่มสาวกินข้าวเช้าด้วยกันเงียบๆ ต่างคนก็ต่างครุ่นคิดกับเรื่องที่ได้รับรู้มา เกือบบ่ายสองโมง ตะวันตื่นแล้ว เขานอนนิ่งๆอยู่บนเตียง เขาละอายต่อใจมากกับสิ่งที่ทำลงไป ตลอดระยะเวลาสี่เดือน ที่เขานอกใจปลายลดา ตอนนี้เขารู้และสำนึกแล้วว่าความเจ็บปวดของเขาที่เขากำลังเผชิญอยู่ ไม่ได้ครึ่งที่ปลายลดาเจ็บปวดเลย เขาจะไปขอโทษคุณน้าทั้งสอง และขอคำแนะนำจากท่าน เขามีคนอื่นไม่ได้หรอก เขาต้องการปลายลดาคนเดียว เขาไม่คิดว่าการประชดเธอ ผลของมันจะเป็นแบบนี้ เขายอมรับผิดทุกอย่าง น้องปลายจะลงโทษเขายังไงเขาก็ยอม จะให้เขาทำอะไรก็ได้เพื่อไถ่โทษ เขาเจ็บปวด และสงสารปลายลดามาก ที่ได้ฟังจากปากน้องสาวเขาว่า ปลายลดาต้องทำงานหนักในไร่ เกือบทุกอย่างเพียงเพื่อให้เหนื่อยและจะได้นอนหลับสนิท สงสารเหลือเกิน เอ้า ตะวัน มากินข้าวสักหน่อยจะได้มีแรง ผมคุยกับน้องการแล้วนะ เราจะยังไม่กลับไร่วันนี้ สภาพของคุณไปไม่ถึงไร่หรอก อยู่ที่นี่แหละ ไว้ค่อยไปหาคุณน้า ผมแม่แนะนำให้โทร คุณต้องไปหาท่านเอง ผมกับน้องการจะไปเป็นเพื่อน พยายามอย่าคิดมาก ทำใจดีๆไว้ ขอบใจนายมากนะพาดที่อุตส่าห์เดินทางมาหา และขอบใจที่เข้าใจผม ไม่ซ้ำเติมกัน พี่ขอบใจน้องการด้วยนะ ขอโทษที่ทำให้เพื่อนรักน้องการเสียใจ ตะวันเริ่มที่จะเครียดขึ้นมาอีกครั้ง กินข้าวค่ะพี่ตะวันจะได้มีแรง มีงานรอให้พี่เซ็นหลายแฟ้มค่ะ อยู่บนโต๊ะในห้องทำงาน เมื่อเช้าคนขับรถ เอามาส่งไว้ให้ การเลยบอกว่าเย็นๆให้มารับกลับ ขอบใจนะน้องการ วันนี้มีรูปลงในเพจบ้างไหม พี่ตะวันลองเข้าไปดูสิคะ เมื่อเช้านี้ การยังไม่ได้เข้าไปดูค่ะ แต่รู้ว่าชุดที่ลงเมื่อวานขายได้หมดแล้ว การคิดว่าน่าจะลงแล้วล่ะค่ะ การยังทำใจไม่ได้ เลยยังไม่ได้เข้าไปดูอีก การอิ่มแล้วขอตัวขึ้นไปพักผ่อน พี่ตะวันอย่าลืมเข้าไปเซ็นเอกสารนะคะ ขอตัวค่ะ หญิงสาวเดินขึ้นห้องนอนไปอย่างเหงาๆ ใจก็อยากดูเพจ อีกใจก็ไม่อยากดู สงสารปลายเหลือเกิน แทนที่จะได้อยู่บ้าน ต้องไปเร่ร่อนอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ จะเป็นแบบนี้อีกนานไหม เธอนั่งคิดวนเวียนไปมาอยู่คนเดียว ในที่สุดก็ตัดสินใจเข้าไปดูในเพจ รูปชุดที่ลงใหม่สวยมาก ฮาวายทั้งนั้น ลงแป๊บเดียวก็หมด มีหลายคนที่เอฟไม่ทัน แค่นี้เธอก็สบายใจแล้ว รูปที่ถ่ายเป็นการตั้งกล้องถ่ายเอง เน้นให้เห็นลายผ้า หน้านางแบบไม่ค่อยเห็น ดูก็รู้ว่าตั้งใจ ไม่อยากให้ใครเห็นหน้าชัดๆ ปรายลดาหุ่นดี ใส่อะไรก็สวย เห็นรูปแล้วก็ค่อยคลายความคิดถึงลงมาบ้าง เธอเข้มแข็งอยู่แล้วปลาย อยู่ทางนี้ ฉันก็ส่งกำลังใจให้เธอตลอดเวลา ขอให้เธอปลอดภัย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองเธอ